สวัสดีค่ะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไร มีหน้าไพ่สวยๆนะคะ ความหมายดีๆมาฝากคุณค่ะ มาลองดูนะคะว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีเลขอะไรมาฝากนะคะ ถ้าหากว่าใครผ่านเข้ามาถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์เนาะ สนุกสนุกกัน กบในกะลาครอบนะ สำหรับใครที่ยังมองโลกในเรื่องของความคับแคบอยู่นะคะ ท่านบอกว่าการออกจากในกะลาเนี่ยนะคะ มันจะพบหนทางแสงสว่างนะคะ ในส่วนของแสงสว่างเนี้ยจะปรากฏขึ้นเมื่อคุณเอากะลาออกมานะคะ หมายถึงการมีวิสัยทัศน์ การมองที่กว้างไกลนะคะ แล้วก็เปิดใจเปิดโอกาส เราก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของการเรียนการงาน การเงินและความรักด้วยนะคะ สำหรับไพ่วันนี้มีหมายเลขสวยๆมาบอกด้วยนะ เห็นเลขอะไรเม้นให้แม่หมอด้วยนะ สวัสดีจ้า